เออ ว่าหันว่า
โอ้ย เอามาเบิ่ง มาเบิ่งจุกันพี่น้อง
จุกับแจ่วขมเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ออกก่อนเนาะ
มีหลายอย่าง
มันฮ้อนเด้ป้า
นี่กระเบื้องไม่ยังนะ
แล้วเอาวางข้างล่างเอา
อันนี้มาก่อน
บ่เป็นหยังติ ป้าคือว่ามันบ่เป็นหยัง
ไปไหน
คือบ่วางห้อง
บ่ได้กระเบื้อง
กระเบื้องกระซ่าง
บ่ วางเลย บ่เป็นหยัง
เออ ผ่านเขาผ่านเข้าใจ
นี่เด้ ผ่านั่นวางไว้
เดี๋ยวผ่าเขา
ผ่าอยู่นี่ไง
ไม่ มันจะติดไหมล่ะ
อันนี้ก็ได้
เอาซอยจุ๊พี่น้อง อาหารสิงโต
จุ๊ระหว่างเขาว่างตั้งแต่นี่จุแจ่ว
อันนั้นจุบ่ได้เด้อ ข้าวปุ้นนั่น
ว่าเดี๋ยวข้าวปุ้นมาจุกับแจ่วขม จุบ่ดังทั่วโลกซะบ่
พี่บิ๊กกินขนมจีนเลยไหมคะ
นะ เอาบัดที่นี่ นี่คือจุเด้อ แจ่วขม คือเชฟนี่ นี่
เอาเขาไปกินแล้วไป
โอ้ย
ป้าเข้ามาเลยป้า ขนมจีน
เขาไปกินเลย
มา อยากจุให้แซ่บ
เอาไปกินเลย ไปเลย พันไปเลย
เทคนิคการจุนี่บ่ต้องไปห่อคือเขา มันเชย เขาเฮ็ดหลายแล้ว
ได้ นี่ไง
ผักสะระแหน่เนี่ย บัดนี้หมู่ปลูกผักสะระแหน่สิได้ประโยชน์ได้บัด ราคาสิสูงขึ้นเกษตร เพราะหยัง เฮ็ดแบบนี้ บอกให้เฮ็ด
จุห่อผักสะระแหน่เลย
เนี่ยผักสะระแหน่ห่อบัดนี้
โอ้ย กินคือเมี่ยงนี่หว่า
เออ ตะกี้เขาเอาหยังห่อ เขาเอาผ้าขี้ริ้วห่อเนาะ
มาพี่บิ๊ก
เขาเอาสะระแหน่ห่อ
ผักสะระแหน่ห่อเลย
ห่ออยู่บ่
อึ๊บ 3 นิ้ว 4 นิ้ว
ป้าบ่ต้อง
โอ้ย น้ำลายไหล
ไปหยิบเอา ไปสิกินไปหยิบเอา
เอาละพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ ร่วมกันมื้อนี้
มา
หลายอย่าง
สุดยอด